สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับพวกผมรังสรรค์ออนทัวร์เช่นเคยนะครับผม ครับวันนี้ก็ ออกงานกลางคืนนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเนาะนะครับพอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหา นะฮะก็เลย พยายาม แก้ไขอยู่นะครับก็เลยไม่มีคลิปลงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่ปล่อย ทิ้งไว้นานนะครับ วันนี้ก็โทรศัพท์กลับมาใช้ได้ปกติแล้วนะครับก็มาถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม ตอนนี้ผมมาย้ายตู้คอนเทนเนอร์นะครับผม หน้างานนะครับขึ้นงานอยู่ที่ สำโรงนะครับสมุทรปราการเดี๋ยวผมจะเอาไปลงที่อ่อนนุชนะครับงานไม่ไกลนะครับ อ่าเดี๋ยวผมถึง ถึงต้นทางแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปรับงานก่อนนะครับผม อันนี้ก็ถึงหน้างานแล้วนะครับ มีสิบล้อมารอแล้วหนึ่งคันนะครับ วันนี้สิบล้องานที่สามแล้วเนี่ย วันนี้สามงานเลยสิบล้อนะครับ ส่วนของผมสองงานนะครับสองงานนี้แหละ ก็ ต้องยกช่วยกันนะครับงัดช่วยกันก่อนนะครับเบื้องต้น ตู้นะครับตู้เปล่าๆก็หนักพอสมควรแล้วนะครับวันนี้มีตกแต่งภายในมีทำห้องน้ำมี อ่า ปูกระเบื้องอีกนะครับมันก็จะหนักพอสมควรนะครับซึ่ง พื้นที่จอดรถก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับเพราะว่าตู้มันหันคนละทางกับที่รถจอดได้ นะครับก็ต้องช่วยกันงัดออกมาก่อนนะครับ นี่มีสองตู้นะครับเดี๋ยวเอาไปคนละตู้อันนี้หนึ่งตู้อันนี้อีกหนึ่งตู้นะครับนี่ ตู้นี้ก็อุปกรณ์ข้างในเยอะพอสมควรนะเนี่ย อย่าว่ามันไม่หนักเด้อนะครับหนักนะฮะ อืม ก่อนจะยกต้องเช็คดีๆก่อนนะครับ ว่าเขาเชื่อมติดขาฐานไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้อันนี้ผมถามแล้วว่าเชื่อมติดหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ได้เชื่อม คนรื้อบอกว่าไม่มีรอยเชื่อมนะครับ สุดท้ายยก หิ้วขึ้นหูเดียว อีกหูนู้นหิ้วไม่ขึ้นนะครับ ก็ พอดูดีๆแล้วสรุปว่าเชื่อมนะครับ อย่างนี้แหละนะครับ อย่าไว้ใจนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ เพราะทีแรกทีแรกเขาไม่ได้เปิดประตูบานนี้นะครับ เขาปิดไว้ พอมันเอายังไง พอโยกยังไงมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องหากุญแจมาเปิด นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะไปได้ไหม จะยกได้ไหมนะครับ อ่ะช่วยกันสองคันกับสิบล้อนะครับ รู้สึกว่า ข้างบนจะติดสายไฟด้วยนะครับ ข้างหลังสายไฟตรงนี้ก็สายไฟ ยกขึ้นเลยก็ไม่ได้นะครับผม ลากก็โดน ยกก็โดนนะเห็นไหมครับ สายไฟ เบลเลอร์เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆระวังนะครับ ค่อยๆลากออกมา อ่ะตอนนี้ก็ลากออกมาสำเร็จแล้วนะครับผม หนึ่งตู้นะครับ กว่าจะลากออกมาได้ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตู้นะครับ เดี๋ยวเอาใส่สิบล้อก่อนนะครับ ให้สิบล้อเทียบดีๆก่อน เอาครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปทั้งสองคันแล้วนะครับผม รถคันของผมก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สองตู้ สองคันนะครับ คันละตู้ ก็ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม แต่ก็ได้นะครับ ไปได้ไปได้นะครับผม สบายสบาย นะครับ ไม่มีอะไรที่ทีมงานเราทำไม่ได้ <laughs> ยกเว้นไม่ได้ทำนะครับผม เอ อันนี้สิบล้อนะครับ ของผมหกล้อนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยว รัด นะครับ ยึดให้แน่น ก็เดินทางกันต่อนะครับ ปลายทาง อ่าอ่อนนุชนะครับ ไม่ไกลนะครับผม ไปใกล้ๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตรัดสายรัดอะไรให้แน่นก่อนนะครับ เตรียมตัวเดินทาง ครับ งานก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับผม เพราะว่า เราต้องบังคับ อ่า เครื่องทุ่นแรง นะครับ แล้วก็ มันต้อง อ่าฟังสัญญาณคนอื่นตลอดฟังสัญญาณคนที่บอกตลอดนะครับมันจะทำแบบประมาทไม่ได้นะครับผมเพราะว่าสินค้าทุกอย่างนะครับที่เขาจ้างเราไปยกเนี่ยมันมีมูลค่านะครับมันมีอ่า ความเสียหายเกิดขึ้นแล้วมันจะลำบากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะมัวไป ถ่ายโทรศัพท์อยู่เนี่ยนะครับลูกค้ามันลูกค้าก็จะเกิดไม่ไม่มีความเชื่อมั่นนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่พอจะถ่ายได้ผมก็จะถ่ายนะครับอันไหนที่มันไม่ได้มันอันตรายนะครับ เราก็ไม่ถ่ายนะครับผมก็ต้องถ้าอยากได้ได้เห็นมุมทำงานเยอะๆจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นคันอื่นที่เขาขับขับอยู่แล้วผมไปถ่ายอันนี้ได้นะครับผมแต่ถ้ามาคันเดียวแล้วถ่ายด้วยขับด้วยไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วครับผมตอนนี้ก็เตรียมรถอะไรกันเรียบร้อยแล้วจะออกเดินทางแล้วนะครับผมไป ตอนนี้ มาถึงหน้างานที่ลงแล้วนะครับ แต่ติดสายไฟนะครับผมเพราะตู้มันสูง แล้วก็เป็นต่อเติมโครงเหล็กขึ้นไปด้วยนะครับมันก็ยิ่งสูงไปใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังหาวิธี ยกสายไฟอยู่นะครับ จะลำบากนิดนึง นะครับผม ซอยก็ ไม่ถือว่ากว้างนะ แต่ก็ก็พอเข้าได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันว่าเข้าได้ไหมนะครับ หายใจไม่ทั่วท้องนะครับสายไฟเยอะนะครับในซอยข้างหน้าก็มีอีกนะครับเมื่อกี้ปากซอยพ้นมาแล้วนะครับสายไฟ ข้างหน้ามีอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะพ้นไหมนะครับ ยิ่งกว่าสายไฟนะครับก็มาเจอกิ่งไม้ใหญ่นะครับ <laughs> เมื่อกี้ล่อซะกิ่งไม้ฉีกไปเลยนะครับเพราะว่ามันต้องดันเข้านะเพราะมันมัน อ่าเขาไม่ได้ตัดกิ่งไม้ไว้ให้นะครับผม ทางเข้าก็พอดีพอดีรถจอดสองฝั่งทางเลย นะฮะ อ่ะของผมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งคันตู้อยู่ตรงนู้น นะครับเหลือหนึ่งคันตรงนี้นะครับวางแผนเอารถเข้าอยู่นะครับผม ต่อไป ผมจะไปหิ้วตูดให้คันนี้นะครับหิ้วหิ้วตรงตูดเนาะเพราะว่าต้องเอาเข้าเข้าแนวตรงท่านี้เลย คันนู้นก็หิ้วหัวไปหย่อนข้างหัวตัวเองนะครับเพราะว่า คนขับจะได้มองเห็นชัดเจนกว่านะครับผม เพื่อความปลอดภัยไม่ให้ของสินค้าเหวี่ยงไปโดนหัวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ประกอบร่างเสร็จเรียบร้อยสองตู้นะครับ อ่าท่าเดิมที่ยกขึ้นนะครับผมเอาลงก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับ เสร็จงานแล้วนะครับผม ครับก็จบงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ชมทุกขั้นทุกตอนนะครับผมเพราะอย่างที่บอกนะครับมันอันตรายนะครับถ่ายได้เฉพาะช่วงที่อ่าคิดว่ามันปลอดภัยนะครับ ที่สุดนะครับผมถึงจะถ่ายได้นะครับก็เสร็จงานนะครับย้ายตู้คอนเทนเนอร์สองตู้นะครับพร้อมประกอบพร้อมประกอบให้กับ ลูกค้าด้วยนะครับผม มาสองคันกับสิบล้อช่วยกันหิ้วช่วยกันหามช่วยกันงัดนะครับผมสิบล้อคันนี้ก็เป็นสิบล้อคันที่ผมเคยถ่ายคลิปลงนั่นแหละ นะครับ ก็มาคู่กันนะครับ ส่วนผมก็จะไปงานต่อแล้วนะครับตอนนี้ตีตีหนึ่งครึ่งนะครับ ส่วนคันนู้นก็มีงานต่อเหมือนกันว่าจะไม่เข้าบ้านกันนะครับก็จะอ่านอนไปหานอนปลายทางเลยนะครับต่างคนต่างไปงานนะครับผมแยกย้ายกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับรังสรรค์ออนทัวร์ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับส่วนอีกช่องหนึ่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังจะทำอยู่นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปว่าโทรศัพท์มีปัญหานะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปตามไปนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ